นี่ครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนสาวเกาะชาแนลนะจ๊ะ พาเก็บถั่วจะเก็บถั่ว เก็บถั่ว ที่เห็นใบเหลืองๆมันหยังนี่จ้ะ เอ่อ ใบเหลืองๆเนาะจ้ะ ใบเหลืองๆอัน เลี้ยงแดดเนาะจ้ะเลี้ยงแดด ตะกี้ก็นึกอันตะกี้มันสิเป็นใบสีเหลืองอ่าเป็นเพลี้ยเนาะ บัดนี้ใบสีเหลืองแดดนะจ๊ะ แดดก็นั้นเบิ่งอันใต้ใบแล้ว ก็เบิ่งใต้ใบแล้วมัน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 บ่ทันได้เป็นเพลี้ยแดงอยู่เนาะจ้ะหัวจะเก็บได้อาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะ เก็บได้อาทิตย์หนึ่งแต่ก็ก็เก็บทุกวันนะจ๊ะเก็บทุกวัน คันเราบ่เก็บทุกมื้อก็ถั่วก็สิฝ่อเนาะจ้ะ ถั่วก็สิฝ่อ นี่จ้ะ เก็บอ่าทุกมื้อนี้เก็บเริ่มเก็บได้มื้อละ สี่ห้าปอนด์แล้วจ้ะ ก็คือสี่ห้ากรัมนั่นเองเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ก่อนก็เอิ้นปอนด์เลยเพราะก่อน ก่อนสั่งไว้กำละปอนด์จั่งซี้นะจ้ะ กำละปอนด์กำละปอนด์ นะจ๊ะ กำละปอนด์อันทั่วฟิลิปปินส์ปลูกแค่แปลง อ่ารอบนี้ปลูกแค่แปลงเดียวเนาะจ้ะ เพราะว่าคิดว่า อ่ามันแห้งแล้งเนาะแห้งแล้งเราบ่มีน้ำรด ประหยัดน้ำไว้ท่าอ่าท่าใช้เนาะจ้ะท่าล้างมือล้าง ถ้วยล้างชามท่าอาบเนาะจ้ะข้อยก็เลย ใช้หน่อยหนึ่งประหยัดน้ำแล้วจ้ะ คิดว่าฝนสิตกอะ
มันโกยมาทาง
นี่จ้ะ ถั่วของเรายาวยาวยาว พอมีลูกมีหมากอยู่เนาะจ้ะ พอมีลูกมีหมากอยู่ช่วงนี้ก็มีแต่ถั่วเนาะจ้ะ มีแต่ถั่วบักพริกน้อย ผักบุ้งก็แปลงเดียวผักบุ้งก็เกิดกะฮงกะหัง <laughs> นี่จ้ะ เรามีคนเก็บถั่วอันนี้ เพิ่งเอาออกจากแปลงกระเจี๊ยบนะจ๊ะนี่จ้ะแปลงกระเจี๊ยบ เอาออกแล้วก็จะได้ใส่ขี้งัว อันก็ลืมซื้อขี้ไก่เนาะจ้ะบ่ทันได้ซื้อขี้ไก่อยู่ จะได้รดปุ๋ย บ่ทันได้ซื้อขี้ไก่อยู่เนาะจ้ะบ่มีฮอดเวลาซื้อขี้ไก่
ตัวใหญ่ตัวนี้
แต่นั้นมีฮอดหนูติไหนเบิ่งแหน่
นะจ๊ะ
ฮอยหนูนะจ๊ะฮอยหนูใหญ่ว่าซั่นแฟนก่อนว่า
กัดหมดแล้ว
ก็เลยหักก็เอานี่จ้ะ โอ้ยมันแดดแล้วเนาะ แดดเก้าโมงเช้าขอโทษขออภัยนะจ๊ะนี่จ้ะ มีหนูอยู่แล้วจ้ะนี่คันคันคันหน่วยต่ำๆนี่พ่อก่อนฟ้าวเก็บเนาะ หนูจ้ะแต่คันอยู่สูงคันเขาสิขึ้นไปกินก็ไปก็ไปได้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะมีฮอยหนูกัดกิน อยู่นี่ก็มีหนูเนาะจ้ะหนูหลายพร้อมเนาะจ้ะ หนูมาหากินบักพร้าวนี่หนูในป่านี่เต็มเลยเนาะจ้ะ ห้างเที่ยเอากรงดักหนูซุมื้อนี้เขาก็เรื่องแล้ว เขาบ่ค่อยนั่นปานใดเนาะจ้ะ โอ้ย จ้ะ ถั่วพอได้เก็บมื้อละ สามกรัมสี่กรัมห้ากรัมเนาะจ้ะพอได้ขาย หน่วยนี้บ่ทันได้ยาวนี่คันได้ใหญ่ติ จะเลี้ยงแดดก่อนละ อุ้ยเธอย่างไก่หรือเปล่านี่ นี่จ้ะ หน่วยใหญ่แล้วอวบนี่เอาเอากรรไกรมาตัดแน่เพราะว่าคันคันก่อนเด็ดก่อนยานมันหักเนาะ นี่จ้ะ เก็บถั่วเก็บถั่วเนาะจ้ะ ถั่วไทยก็ได้หัวแต่ได้เก็บสองลูก <laughs> แต่ว่าถั่วไทยที่เป็นลูกน้อยๆแน่ พวกก่อนเอาพันธุ์เองเขาก็เลยกลายพันธุ์เนาะจ้ะ เก็บถั่วเนาะจ้ะ จ้ะ <laughs> แดดแล้วเด้อจ้ะเก้าโมงเช้านี่แดดแห้งแล้ว แดดร้อนพร้อม คันอันเป็นหยังคือต้องเก็บยามมื้อเช้าเพราะว่ายามยามเว็นมันแดดเนาะแดด แล้วหน่วยอันถั่วเราสิเฝ้าได้ก่อนเคยเก็บยามมื้อแลงมื้อหนึ่ง ถั่วนี่อัน อวบเลยแม่จ้ะ <laughs> อวบแดด <laughs> หน่วยน้อยๆอยู่แต่ก็แต่ก็เป็นอวบแดดจั่งซี้แหมจ้ะ ก่อนก็เลยอั่น ก็เลยเก็บยามมื้อเช้าเอา นี่จ้ะพนักงานของเรา เก็บถั่วแล้วให้ เมียอัดคลิป <laughs> ซุมื้อนี้ อัดคลิปนะจ๊ะเนาะ หาหาหางานส่งพี่ยูนะจ๊ะ พอได้ พอได้ให้อาหารเด็กๆเนาะจ๊ะ <laughs> เด็กๆอยู่นี่ของเราก็นอนอาบแดดอยู่เนาะจ๊ะ เก็บแรกๆก็หน่วยยาวเติบอยู่จ้ะถั่ว ต่อไปแล้วเขาก็สิหน่วยสั้น <laughs> คือจั่งถั่วไทยก่อนเอาพันธุ์เองเนาะก็อ่าสั้น ก็เริ่มสั้นแล้ว ปลูกแรกๆก็ยาวอยู่แล้ว เอาพันธุ์ไปพันธุ์มาก็สั้นแล้ว เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงแดดเนาะจ้ะ คราวเดียวเลี้ยงเพิ่งเก็บได้อาทิตย์หนึ่งจ้ะ ถั่วก่อนนี่เพิ่งเก็บได้หนึ่งอาทิตย์เนาะจ้ะ <laughs> เจ้า ปกติเราเก็บได้เป็นเดือนพู้นล่ะจ้ะ คันเขาบ่ตาย <laughs> เป็นเดือนนี่แต่ว่าหั้งเก็บทุกวันเนาะจ้ะ คันถั่วออกลูกแล้วเราต้องได้เก็บทุกวันจ้ะ แต่ก่อนบ่สามารถไปขายได้ทุกมื้อเนาะจ้ะ ก็เอาเข้าตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ เข้าตู้เย็นไว้ มื้อใดเข้าเมืองก็จะค่อยไปขาย แต่ก็สดดีกว่าอยู่ตลาดแน่นอนเนาะจ้ะ พู้นน่ะจ้ะเด็กๆของเรานอนอาบแดดจ้ะ สมุนของเรานอนอาบแดด อยู่หน้าบ้าน นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ หมดแล้วถั่วฟิลิปปินส์เดี๋ยวเราไปดูถั่วไทยกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะถั่วไทยเฮา นี่ นี่ ถั่วไทยจะ จะสีแตกต่างกันอยู่เดะจ้ะ ถั่วไทยนี่ ผิวคนละผิวนะจ้ะ สีผิวคนละผิวนะจ้ะ อันกำลังมาแล้วจ้ะ นี่ ที่ก่อนบอกว่าหน่วยน้อยๆ มันสิบ่ค่อยหน่วยยาวอย่างหน่วยฟิลิปปินส์ จ้ะ สีผิวคนละสีผิวเราสิไปเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าสีผิวแบบใดเนาะ <laughs> บักถั่วขึ้นไปนำต้นบักฮุ่งแล้ว นี่จ้ะเพิ่งได้เก็บวันแรกนะจ๊ะ นี่โหระพา ที่เขาว่า นี่จ้ะ อ่าเพิ่งเป็นหมากบ่ทันได้หลายปานใด <laughs> เพราะว่าก่อนปลูกไว้บัดนี้พันธุ์เจ้าของเบิดก็เลยเอาพันธุ์เองจั่งซี้นะจ้ะ เอาพันธุ์ถั่วไทยไว้ สิเป็นคนละสีผิวเนาะจ้ะสิเป็นคนละสีผิว พู้นน่ะ ยกให้เบิ่งนะ เดี๋ยวจะฟะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอเคค่ะ สรุปผลงานของเรา <laughs> ใส่ให้เฮ็ดให้เห็น ไหน อ่า เดี๋ยวนะมา โอเคค่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สองสาม
สวัสดีครับ
<laughs> ได้บรรยากาศเรือขี่มาพอดีเนาะจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้เรือผู้ใดลอยมาบุนี่เฮาเลยผูกไว้ให้เขาเจ้าเดี๋ยวเขาเจ้าก็สินำมาหาเรือเอง <laughs> ผูกไว้จ้ะเรือผู้ใดเสียบุเรือผู้ใดขาดบุนี่ นี่จ้ะ อันนี้ถั่วไทยเฮาเนาะเดี๋ยวเอาด้วยจ้ะ อันนี้ถั่วไทยเฮาสิเป็นคนละสีผิวอยู่ดิจ้ะนี่ ที่ก่อนเปรียบเทียบเนาะเป็นคนละสีผิวอยู่ดิ นี่ถั่วไทยเฮากับถั่วฟิลิปปินส์ ถั่วฟิลิปปินส์ก็หวานเนาะจ้ะถั่วไทยก็หวานคือกันเพราะว่ามันปลอดสารเนาะ ปลอดสาร โอเคค่ะอ่าก่อนก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะที่มาส่งกำลังใจให้ก่อนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ